KIA Grand Carnival นะครับ เกียร์ออโต้เกียร์ลงมาแล้วนะครับ อาการ มีโค้ดเกียร์นะครับ Torque Converter Circuit Stuck off นะครับ วงจรติดขัดนะครับ Torque Converter ติดขัดในระบบนะครับวงจร วงจรน้ำมันเกียร์นะครับ pressure แรงดัน หรือสมองเกียร์หรือ solenoid valve นะครับ เดี๋ยวมาตรวจเช็คกันนะครับ อันนี้เป็นเกียร์ แปด speed นะเกียร์ตัวใหม่เกียร์แปด speed นะครับ รหัสเกียร์ รหัสเกียร์ เอ แปด แอล เอฟ สอง นะครับ เกียร์เกียร์แปด speed นะครับ เกียร์รุ่นใหม่ อ่ะ ลงมาวางดีกว่า ลงมาแล้วครับ เกียร์ Grand Carnival นะครับ เกียร์ Grand Carnival เกียร์ออโต้นะครับ วีระคาร์เซอร์วิสครับ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง ครับ Grand Carnival นะครับ